ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับ Minecraft เหมือนเดิม ตามหาปราสาททั้งห้านะครับ แค่รีวิว รีวิวเฉยๆนะทุกคน ไม่มีอะไรมาก แค่รีวิว ไปต่อ ไปทางไหนวะเนี่ย น้องรีบมา ปราสาทต่อไปคือปราสาทดินนะครับ ดินต้องเข้าด้านเนี้ย อ่ะ <laughs> เจอเลยว่ะ ไปจัด น้องหมาไม่มีกระดูก ชิหายแล้ว ทำไงดี ค่อยมาอ่านรีวิวก่อน ไว้ก่อน อุ๊ย ตรงกลางก็จะเป็นประมาณนี้ เสียงอะไรวะ เราลงไปก็ตายดีวะ ลงดีๆ ดีกว่า อย่าหาคิดที่จะทำ และอย่าหาทำที่จะคิด มาอยู่ตรงกลางกัน ก็มีอะไร ดิน ยินดีด้วยปราสาทดินปลดล็อกแล้ว ดินก็จะได้ดินกับดินแล้วก็ถ่าน ถ่านแล้วก็สุนัขตัวหนึ่งที่ชื่อมากิ กิใช่ไหมวะ อ่านผิด สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย จุ๊บ